นี่เป็นวันเกิดนะคะเราจะต้องมารับอะไรนะเครื่องดื่มฟรีจาก Starbucks นะคะคือกุ้งอ่ะมีแอป,ปเขาแล้วก็เราอ่ะเติมเงินไว้ในนั้นแต่ปกติก็แทบไม่ได้ซื้อเขาเลยนะแล้วถึงเวลาก็มาเอากาแฟฟรีอะไรนะมาเอาเครื่องดื่มฟรีคุณบอถามว่าคุณมั่นคุณแน่ใจนะว่าแอป,ปคุณใช้ได้ทั้งปีทั้งจานไม่เคยมาซื้อเขาแต่วันเกิดจะมามา,มารับของฟรีอย่างนั้นนะคะทุกคนมันก็เป็นอะไรที่แบบมันดูมันดูสเปเชียลด,ดีอะเนาะ Great, it's my wife's mm -hmm. birthday. She doesn't know how to uh, get her free drink. I have, I have. I One drink. I should get Geron one. The last <laughs> one with Geron. Oh, I smell it. Good morning. Good morning. Happy Thank you. What's that? I got free drink, Starbucks, right? From Starbucks. I never buy them all year. This <laughs> is get for today. Yeah, we have to go to Toronto. Huh? Oh, we have to go to Toronto now. Let's uh, take a look at our condo and come back. I think my favorite drop here before noon, eh? Like I told you. With spring roll. Ah, the other guy even inventory. Oh, yeah. What's his name? C Okay. I never remembered his name. But I talked to him a lot, but I never remember his name. C mm -hmm. Okay. <coughs> he had no email, right? That email? Okay. Okay, let me see. C Hello Jack ออฟฟิศนะคะเราก็ขับรถเข้าโตรอนโตกันค่ะประมาณ4ี่บห้านาทีเพื่อไปดูความคืบหน้าของคอนโดกันค่ะ <Okay. S 2> I like the man right here. <laughs> yeah, oh, these are right. crazy. So, one thing this builder does, which most builders don't, is put a drain there. That's a good idea. Usually it's tiled, so yeah. that in case there is. And then this kind of doubles as a um, closet. Yeah, there. That's cool, right? uh, you got your telco. I don't know how familiar you are with condos or not. This is kind of where Ballon Rogers comes in. So, they mm -hmm. put the router in here. Even condo tea and แต่ยังสร้างไม่เสร็จเลยจนคอนโดที่แคนโมสร้างเสร็จไป2ปีกว่าแล้วนะคะอันนี้เพิ่งจะใกล้เสร็จวันนี้เพิ่งจะเดินเข้ามาดูได้อะคะ่ะ ยูนิตนี้นะคะก็จะมี2ห้องนอนค่ะ2ห้องน้ํา1ห้องซักผ้านะคะ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะคะแล้วก็มีระเบียงหน้าหน้าและเราก็ซื้อมาพร้อมกับที่จอดรถนะคะแล้วก็ล็อกเกอร์เลยเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีที่จอดรถเนาะ,ะในส่วนของโลเคชันนะคะของห้องเนี่ยเราก็เลือกที่ ฝั่งห้องหันหน้าเข้าด้านในซึ่งคอนโดเนี่ยจะเป็นรูปทรงตัวยูอะค่ะเพราะว่าถ้าเราเลือกอีกฝั่งนึงอะจะเห็นถนนซึ่งก็จะเห็นรถผ่านไปผ่านมานะคะก็ไม่ค่อยน่าดูฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะอ่ายูนิตนี้นะคะอยู่ที่ชั้น3นะคะ A lot of storage. Here. So yeah, for the size of the suite, you know, this is the standard condo size fridge. Nice this is sort of like um, e v e r y t h i n g is a pole they call it, and then <Yeah. S 3> this one is the only one that you have a little push, push There's like a little U-shaped box which they're going to put above the microwave. It just kind of hides this. And you've got full-size dishwasher right here. Oh, dishwasher. Okay. Lots um, of storage. Like okay. Remember picking all this stuff? Yeah. <laughs> <laughs> so the. Right. อันนี้นะคะ <laughs> เครื่องมือเครื่องไม้ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะถ้าไม่ได้ใช้แรงงานคนเลยเนาะนี่นะคะสั่งสปริงโรมาให้พน,นักงาน40กล่องได้ไม่ครบเพราะว่ามิจฉาเนออฟฟิศอันนี้มาจากไก่<ต><อ>สนับสนุนข้างบา <laughs> ้าน <laughs> ต้น<อ><า>ไหนอะ่ะ h o n d อกไงตรงเห็นแต่ไอ้นั่นไอศครีมก็นั่นแหละไอศกรีมอ่ะป้ายมาหน้ h o n d ดอ แล้วมันเอาอาคาวาตาดลี่ไปขายด้วยอร่อยเขาขายดีมากแบบร้านปิดทุกวันโตร้านติ่งโตมือเที่ยงวันเกิดดูเขาเอามีแตงโมมาฝากด้วยมื้อเที่ยงอะไรนะมื้อเที่ยงเร่งด่วน40นาทีแม่ก็ลังกับหงแล้วก็ยให้เบึ่งได้หรมันก็ได้เท่าไไปว่าจะเป็นลาบเว้ยเนี่มันได้เท่านี้จริงของคุณพ่อก็อันนี้ใช่ปะใช่อันนี้อะไรอะผัดไก่ไก่ผัดเหมือนผัดไหมกระเพราเป็ดเหมือนผัดกระเพราแต่ไม่มีกระเพรา ออน่าสงสารนี่คือแบบเบิร์เดย์ที่หลูมากินนกินแบบคาอันนี้เลยลามาเห่าค่ะคาโต้ทาทำงานเลยทุกกินเลยเพราะเมื่อเช้าไปทำธุระมามไป้บิ่งของขวัญน,นะ่ะเอาาชะ <laughs> ของขวัญห้าปีแล้วบอสบอกแล้วอะไรอ่ะชีวิตธรรมดาเรามีชีวิตธรรมดาเราไม่รูหรอกจอยร้านซะแม่ ค่ะหาสอนกัน,นม่มีจะสอนเด้บอบ่มีส่อง <c oughs> กลับบ้านแล้วคะ่ะวันนี้มาทำงานนะคะไม่ได้หยุดเลยคะ่ะ <c oughs> วันนี้แม่บอกว่าแม่แต่งตัวสวยสวยที่สุด <c oughs> น้องก็แบบว่าแบบเป,เป็นเล่นกล้าม,มาส <c oughs> บบาสเฮลเสาเฮลตีด <c oughs> ด้ด้วยนะใช่ค่ะออกไปข้างนอกกันนะไปกินมือค่ำกัน ของมงเย็นะมีดินเนอร์หรูที่ร้านหรูไม่รูธรรมดาของที่นี่แล้วตอนนี้เธอทําอะไรกินแกงส้มกินปลาลเขาถามว่าปลาส้มพี่แกถามว่าแป้งแกงส้มใส่ปลาลด้วยหรอก็อยากใส่ก็อยากใส่แกงส้มแล้วตอนนี้คือก้นหม้อไงมันก็จะแบบคลักเลยมันจะแบบมีเวลามาลุมที่แคนาดาเขาเรียกว่าอินเดียนดัมสเต์จี่อืม ครั้ที่จริงมันจานปลาฉลอแกจามปลาเราหรือเปล่าแมนมันกินมันฉุนนอ You smell something ได้ t h a t you smell something that's what you see Spices m e l l y e a oh yeah What is it มอ a d d y ซื้อาโอ้ยใช่อุ้ย So, they might already came back home. Oh. This one's mine. Happy birthday. Happy mm -hmm. birthday, honey. I love you. Let's judge. I can't read this one. Let's have a great life. <laughs> okay. <laughs> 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 <Deo>. <laughs> Cannot read. <laughs> That's okay. Thank you. You're welcome. <laughs> so, they are to guns. Which one? Which one's your gun? <laughs> Dad, which one's yours? This, for this Daddy. one, the carrot one. Are you sure you want to eat before dinner? Yeah, I don't think we should eat them before dinner. Can I carrot? Of course you can. <again. laughs> we thought we'd have the have it before dinner. Yeah. But not eat it. <laughs> Just have the little ceremony. 可以拍片。Catch up. Yep. God, look at you guys. 魔力大号。魔力呢？ ของโปรดแม่ใช่ไหมอือั่นนั่นคืออะไรแม่ไหมได้มาก ช้านี้นะคะวันเกิดก็เป็นวันที่รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมีความสุขเลยนะคะลูกก็รู้สึกว่าแบบพยายามเทคแก่ care, แม่นะคะแล้วก็แบบพูดคำหวานๆกับแม่นะวันนี้น้องแมทนะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้มีมื้อดินเนอร์นะคะเล็กๆนะคะกับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทค่ะก็จะเห็นอยู่แค่คนสองคนนั่นนะคะทีนี้ตอนที่เราทานอะไรเรียบร้อยแล้วะคะ่ะพอตอนที่จะเช็คนะคะเช็คบินเพื่อจะจ่ายเงินนะคะเจ้าหน้าที่นะคะน้องก็บอกว่า โต๊ะนี้นะคะมีคนเทคแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ mm hmm. คุณเจสันเป็นคนที่ดูแลทั้งหมดเราก็แบบเฮ้ยใครว่เเจสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปคุณพอก็แบบคุณพ่อตกใจนี่ค่ะ,คก,แบบคก,คะก็คือคุณเจสันก็คือเจ้าของร้านอาหารร้านนี้เองซึ่งเขาไม่ใช่เพื่อนคุณพอนะคะ แต่เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณพ่อค่ะแล้วก็ทราบว่าวันนี้นะคุณพ่อพาภรรยามาทานมื้อดินเนอร์นะคะเบอร์เดย์ดินเนอร์นะคะเขาก็เลยบอกว่าขอเทคแคร์เองทั้งหมดเลยซึ่งวันนี้คุณพ่อก็ได้เพิ่มเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกๆก,กําลังใจนะคะทุกๆความอวยพรเลยที่ส่งมาให้ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะ a c e b o o k ข้อความ YouTube ต่างๆนะคะก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันค่ะสําหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดี I ah.